ของมีอยู่ไม่จริงของจริงมันไม่มี ผมขนเล็บฟันหนังมีจริงแต่มันไม่ของไม่จริงทั้งนั้นเลย สุดท้ายก็สลายสูญไปนั่นแหละ เนี่ยที่เราไปยึดมาถือนี่นะผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ลมหายใจเข้าลมหายใจออกไปยึดมาถือนี่สุดท้ายก็หายไปของจริง หาถ้าหรือหาไม่เจอไปหาจิตสิ จิตเป็นยังไงนะหาไม่เจอจิตจริงๆเจอแต่มโนภาพถ้าหาจิตก็ดี มโนภาพเป็นของปลอมอีกเลยฮะ ของจริงที่มันไม่มีนั่นแหละของมีแต่ไม่จริง มีแต่ของมีอยู่ที่มันไม่จริง มีอะไรมีมโนภาพมีเวทนาที่เกิดจากมโนภาพมีความจำมี เออรู้ทางตาทางหูนี่ของจริงแต่มันไม่มีของจริงอันนี้นะพอจะหยิบไปฉวยมันไม่ได้มันก็หายไปเสียเหมือนฟองน้ำจับเอา เสียเอาฟองน้ำจับเอาได้หมด อุ้ยฟองน้ำเยอะเหลือเกินสวยเหลือเกินจะจับเอาเลยบาบัดนี้ครับพอไปจับไปแตกเปาะเปะเปาะเปะหายไปหมด ก็มันไม่มีนะ ของจริงแต่มันไม่มีมันของมีมันไม่จริง ของจริงนะไม่มีคือจิตนะมันไม่มี ของจริงได้ของจริงไม่มีของมีอยู่มันไม่จริงมันมีแต่ของปลอมหมด มีแต่ชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราวกดมายึดเอาของ นี่แหละของมีแต่มันไม่จริงนี่ยึดเอาของไม่จริงนี่นะ มันก็เลยมีแต่ปัญหากับทุกข์เพราะยึดเอาของปลอมของไม่จริง ของ